สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงนะคะ ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2553 ค่ะ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ หรือว่าวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขทั้งวันนี้แล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลายๆท่านเองก็คงจะได้ชื่นใจนะคะกับภาพบรรยากาศที่ได้เห็นลูกๆแสดงความรักต่อคุณแม่ในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็ไม่อยากให้หยุดแค่วันแม่อยากจะให้ความสำคัญแล้วก็ปฏิบัติกับคุณแม่เช่นนี้ตลอดไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ รายละเอียดข่าวอื่นๆ แล้วก็บรรยากาศของวันแม่วันนี้ติดตามได้ในข่าวภาคเที่ยงนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารรัฐสภาแห่งใหม่บนพื้นที่ราชพัสดุถนนทหารเกียรติกายเขตดุสิตโดยที่มีประธานรัฐสภานายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภาตลอดจนคณะทูตานุทูตและข้าราชการเข้าร่วมในพิธีโดยอาคารรัฐสภาปัจจุบันมีความคับแคบไม่สามารถขยายและต่อเติมส่วนต่างๆให้เพียงพอกับสมาชิกรัฐสภาและคณะกรรมาธิการที่มีเพิ่มมากขึ้นได้จึงมีการพิจารณาและก็เลือกพื้นที่ราชพัสดุเนื้อที่ 119 ไร่ให้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่มีความสง่างามสะท้อนวัฒนธรรมไทยที่ยึดโยงและต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์โดยได้คัดเลือกแบบอาคารในการก่อสร้างที่ชื่อว่าสัมปยะสภาสถานซึ่งหมายถึงสถานที่ประกอบกรรมดี
และในวันหยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็มีประสงค์นิกรนะคะทั้งจากในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชในวันนี้คณะบุคคลที่ไปร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันแม่แห่งชาติเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างเนืองแน่นอาทิโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย2หลวงพ่อเงินอนุสรณ์พร้อมด้วยสามเณรอุบาสิกาที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรและบวชอุบาสิกาแก้วเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและในโอกาสบรมราชาภิเษกปีที่60ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งว่าจังหวัดสตูลชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดปัตตานีครอบครัวนายสุประวัติปัทมสูตรศิลปินอาวุโส คณะลูกเสือชาวบ้านชาวไทยใหญ่จากอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย 2 จังหวัดสงขลา รวมทั้งนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ที่นำดอกมะลิไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วย
สำหรับที่พระบรมมหาราชวังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประชาชนร่วมกันลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงติดตามสภาพความเป็นอยู่ของประสบนิกรอยู่เสมอและทรงทราบถึงความรักของประสบนิกรที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถดังพระราชดำรัสที่พระราชทานเมื่อวานนี้ถึงการเดินทางไปลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราชและการจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2553 โดยมีประชาชนสามารถเดินทางไปลงนามถวายพระพรได้จนถึงเวลา 17 นาฬิกา
และเมื่อค่ำวานนี้นะคะพระสงฆ์นิกรชาวไทยก็ได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำรัสนะคะยกย่องความดีงามของหญิงสาวท้องวัย 9 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งหญิงสาวคนนี้นะคะในที่สุดก็ได้คลอดลูกออกมาแล้วอย่างปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะทำความดีต่อไปนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ นางทิติมายุราวันสาวท้อง 9 เดือนที่สร้างวีรกรรมช่วยตำรวจในการไล่จับคนร้ายขโมยรถยนต์ของนายทหารเรือหญิงนอกราชการย่านบางแคก็ได้เลื่อนทำการคลอดจากวันที่ 5 สิงหาคมมาเป็นวันนี้เพื่อที่จะรอคลอดบุตรที่โรงพยาบาลพญาไท 3 ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะและเมื่อเวลา 9:29 น.ที่ผ่านมาแพทย์ได้ผ่าตัดคลอดให้นางทิติมาแล้วเป็นเด็กชายมีน้ำหนัก 2,738 กรัมซึ่งก็ได้รับการตั้งชื่อว่าฮีโร่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่และลูกโดยที่แพทย์ก็ได้นำน้องฮีโร่ไปดูแลอยู่ในห้องเด็กอ่อนค่ะ
ซึ่งก่อนเข้าผ่าตัดทำคลอดเมื่อคืนนางทิติมาก็ได้เฝ้าชมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชสวนีกับพสกนิกรในวันเฉลิมพระชนมพรรษาและมีใจความตอนหนึ่งที่สรรเสริญยกย่องพร้อมทั้งอวยพรแก่ตนเองและน้องฮีโร่นางทิติมาก็บอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มนะคะและจะน้อมนำพระราชสวนีมาใช้กับครอบครัวและทำความดีเพื่อสังคมตลอดไป
หาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ท่าน มองเห็น สิ่งเล็กๆที่ผู้หญิง คนหนึ่งได้กระทำลงไป ในวันนั้น รู้สึก ปลื้มใจปลื้มปิติมากค่ะ แล้วก็จะน้อม นำกระแสพระราชดำรัส คำอวยพร เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้วก็จะยึดมั่นในความดีแล้วก็สอนลูกสอนหลานต่อไปค่ะ